สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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  สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะ สวัสดีจาก เมืองเทอร์ซีนนะคะ เมืองเทอร์ซีนประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตอนนี้แกรนอยู่ที่เมืองเทอร์ซีนนะคะ อยู่เทือกเขาที่ เรียกว่านะคะ Nufenenpas เนาะ เป็นช่องภูเขาที่เชื่อม ระหว่างเมืองวาลิสนะคะ ไปเทอร์ซีน ดู มหัศจรรย์นะคะ แหล่งธรรมชาติตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห ข้างบนที่เห็นเป็นตรงนู้นนะคะ เป็นถ้ำเนอะ ก็คือตรงที่ครูแอนนี่นะคะ ไปเรียกว่าไปทำสมาธิบนนั้น ทุกคนค่ะ ว้าวนะคะ นี่คือสมุนไพรที่ขึ้น จากธรรมชาติ นี่ค่ะ สวยไหมทุกคนสวยเนาะ นี่นะคะ ก้อนหินพลังงานต่างๆนะคะ ทุกคน นี่นะคะ มา เสียงนกนะคะ เสียงจิ๊บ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  อันนี้ก็คือนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ที่เกิดขึ้นบนภูเขานะทุกคน ผู้ยังมานอนบนนี้ไหมลูก Sie hat gesagt, wo ist das Brunnen, ne Schatz? Da, bei Edon, oder? นี่ นู่นมีปลาใหญ่ๆ เดี๋ยวแม่จะเอาอาหารไปให้มันลูก แน่ในนู้นในนู้น มี น่านะคะทุกคน นี่ นี่ก็คือนะคะ บ่อน้ำทะเลนะคะทุกคน
ไหนปลาไม่เห็นมีปลาเลย
หนูต้องมองมันนิ่งๆอ่ะถือให้แม่หน่อยแม่จะเอาอาหารให้มัน แต่เขียดนะมีแหละ
Haben wir die Flasche nicht da? Da haben wir eine Flasche mit in der Tasche.
Nee, aber es hat eine Dingsflasche. Die orange Saftflasche.
Es hat wahrscheinlich kein Fisch drin, mein Schatz.
Hier einfach reinspringen. Boom. Keine Fische. Nein, hier ist gar keine.
Was machst du da?
Jetzt hat es echt Brot drin.
Also, halten Sie den.
Ja, ich behalte noch.
Ja, das Brot geht dann, und dann hat sicher Lurche und sicher
Ah, ja. Aber geil.
Frösche oder Kröten.
Da einfach reinspringen.
Schön, gell?
Einfach.
Hm?
Ist ein super das Wasser, hä?
Ja. Boah, wir können wissen, wie frisch das ist. Boah. Das,
So, wie da oben.
Aber ja, das kühlt sicher hure ab. Hure geil. Jetzt weiss man Spot. Weißt du, hier kannst du schnell kommen, kannst so einen Grill mitnehmen,
Ja, da,
kannst grillen.
Normal, wenn ich möchte mit ihr heute grillen so.
Ah, ja.
Aber weg.
Wenn es wieder schön wird,
Komm,
können wir gerne hier.
Edon. Mein Schatz, gehst du Edon hopp?
Auf dem Stein.
Komm. Gell, man kann hier übernachten, oder? Edon.
Ja, Zelte, weißt du?
Ja, mit Zelt, oder da. Oh, dort, หนึ่ง สอง สาม เนี่ย นี่คือความมหัศจรรย์นะคะ ทุกคนค่ะที่ธรรมชาติตรงนี้สรรสร้างไว้ให้พวกเราทุกๆคนเลย คุณพ่อคุยเรื่องนะทำธรรมชาติให้ลูกๆ โอ้ เพื่อนๆทุกคนค่ะดูสีสันของน้ำนะคะ ว้าว ครูจะไป ไม่ชัด อ่ะนะคะ ครูก็จะดื่มน้ำ <laughs> นี่ก็คือสมุนไพรธรรมชาตินะคะ ทุกคนคือ Frauenmantel นะ Frauenmantel นะ แล้วก็นี่ก็เป็นสมุนไพรต่างๆนะคะ ความงามของธรรมชาติที่มันมหัศจรรย์สุดๆค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวยไหมคะทุกคนเนาะเชื่อมพลังกันนะคะ Ich hole schnell Kräuter, gell? Wir schnell laufen oben, mein Schatz. Sie faul. Nicht so weit.
Ja, ich bin nicht faul. Meine Füße sind faul.
Ah, dann sie hier, dann wir gehen mit Kind. เดี๋ยวครูก็จะไปเก็บนะคะทุกคน นี่คือความมหัศจรรย์นะคะ